สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา จะมาสรุป 8 เซียนดังที่ให้มาเนาะ ของปู่ 07 เข้าเต็มๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ของบอพาโชค 3 งวดติดๆ ปู่ 07 ปู่โคราช เข้าเต็มๆ แล้วก็แมวน้อยนำโชคเนาะ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้ติดตามชม เฮามาไปนำกัน ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ กราบขอบบุญขอบคุณเซียนๆ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามแหน่เด้อ ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยเหมือนกัน เฮาไปเบิ่งตัวเลข
อันนี้ก็จะเป็นของปู่ 07 เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง มีไผโชคไผหมานนำปู่ 07 บ่ เข้าเต็มๆ เข้าตรงๆ แบบบ่ต้องกลับ ใครเป็นแฟนคลับรู้ตัวดีเนาะค่ะเนาะ รู้กันดีว่าของปู่เดินดีสุดๆ ให้ 8 วิ่ง 8 รูด 8 เข้าไปที่ 89 แต่ว่าจับคู่บ่ฮอด แต่มาเข้าตัวรอง 94 ตรงๆ แบบบ่ต้องกลับ รัฐบาลลาวออก 994 บนเนาะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับปู่จับตามองมาไปนำกันบาดนี้ ยาวๆ ไปเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปเต็มๆ แล้วของปู่ ปู่ 07 ให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 0 กับ 1 2 ตัว 9 หาง แต่เน้นให้แค่ 3 หางนะคะ 2 ตัวเน้น โอ้ 2 ตัวเน้นพะนะ 2 ตัว 9 หางก็จะมี 02 03 04 12 13 14 22 23 24 เน้นที่ 1 รูดที่ 1 เน้นไปที่ 12 13 14 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามปู่ 07 วันนี้ กราบขอบบุญขอบคุณปู่หลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปเป็นของปู่โคราช ของปู่โคราชกับเข้าตรงๆ เข้าแบบบ่ต้องกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับปู่โคราช มาติดตามชมไปนำกัน ปู่โคราชให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 1 กับ 2 2 ตัว 9 หาง 17 18 19 27 28 29 37 38 39 เน้นที่ 2 รูดที่ 2 2 ตัวเน้นแค่ 3 หางเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เน้นไปที่27 28 29แนมตัวบ่เน้นน้ำแน่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะของปูเขาแบบตรงๆเด้ ให้9เข้าที่98ที่89เข้าตรงๆเด้ค่ะ อ่ะ9กับ0 0บ่มาเนาะมาเก้าเขาเป๊ะเลยของปูแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู โคราชวันนี้กราบขอบบุญขอบคุณปูโคราชเด้อค่ะเด้อ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงต่อไปเป็นของบอพาโชคของบอพาโชคลงคลิปให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ต่องวดตั้งแต่ เมื่อวานลงคลิปให้แล้วเรียบร้อยเข้าไป3งวดติดเด้อค่ะของบอพาโชคแต่ว่าเข้าแต่ตัวกันเด้อ ให้เบื้องตัวกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เด้อสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปเดี่ยวของ บ่อพาโชคเนาะ3งวดติด1งวด2งวด3งวดค่ะ วันนี้ถ้าใครจะตามบ่อพาโชค แคปหน้าจอ มื้อนี้อัน ตัวกันบ่ได้กลับยากพ่อแม่พี่น้อง1122วงเล็บให้พร้อม วงกลมให้พร้อมเน้นให้พร้อม22อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามบอพาโชควันนี้บอพาโชคให้มา1กับ2ตัวรูดนะคะตรงกันกับปูโคราชเด่น2ตัว4หาง1 2 1 1 2 1 0 2 3 2 0เบิ้ลจะเป็น1 1 2 2 2ตัวเน้นแค่3หางเน้นไปที่1 2 2 3แล้วก็2 2แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของบอ พาโชคกราบขอบบุญขอบคุณบอพาโชคเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาวางทางช่องแล้วกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของแมวน้อยนำโชค แมวน้อยนำโชคก็ลงคลิปให้เราเด้อค่ะเด้อ ลงคลิปให้แล้วเหมือนกันเนาะค่ะเนาะเข้าไปติดตามชมได้ถ้าผู้ใดอยากเห็น อันเดียวของเพิ่นเนาะ คันผู้ใดบ่ทันได้ติดตามก็มาไปติดตามไปนำกันเพราะว่า แมวน้อยนำโชค2งวดติดค่ะ4554เข้าตัวนี้ตัวเจาะแล้วงวดที่ผ่านมาคือเมื่อวานเนี่ยเนาะโอ้เมื่อวานซื่นเนาะเข้าไปที่4994เข้าตัวกันมื้อนี้มาไปใหม่ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามชมมื้อนี้แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง คืนนี้8กับ3 2ตัว4หาง83 85 34 39ตัวกันก็จะเป็น78แล้วก็88 3ตัว2หาง034 085 2ตัวเน้น3หางเน้นไปที่83 85 39 3ตัวเน้นหางเดียว034แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ แมวน้อยนำโชควันนี้เนาะค่ะเนาะแล้วไปต่อเป็น ของอสุพาน ของอสุพรรณก็ลงคลิปให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ของอสุพรรณลงคลิปให้แล้ว ประชันกันกับของอันเซียนซุ่มเด้เนาะของอสุพรรณเมื่อวานลงประชันกันกับเซียนซุ่มเนาะเซียนใหม่อสุพรรณเซียนเก่าแล้วเซียนซุ่มเซียนใหม่เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเซียนใหม่เนาะที่ให้มาวางแนวทางเป็นครั้งที่สองเนาะค่ะเนาะอ่ะมื้อนี้เฮามาแคปหน้าจอของอสุพรรณคันผู้ใดเป็นแฟนคลับของเพิ่นอสุพรรณให้มาเพราะว่าของเพิ่นเข้าที่89ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ4 9กับ4กอดข้อกันมาเด้อค่ะบนเด้อกอดข้อกันมามื้อนี้มาจับตามองอสุพรรณให้มาวันนี้เขียนถืออยู่เนาะค่ะเนาะมื้อนั้นเขียนเป็นอสุวรรณรูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้4กับ8 2ตัว6หาง58 68 78 04 14 24เบิ้ลจะเป็น44 88 3ตัว3หาง3ตัว2หางค่ะ4ตัว1หาง968 924 4ตัว2468อ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของอสุพรรณเนาะแล้วตัวเน้นตัวจอ2ตัวเน้น2หาง68แล้วก็24เด้อค่ะ3ตัวเน้นทั้ง2หางเด้อพ่อแม่พี่น้องมี2หางแล้วก็4ตัวเน้นไปแล้วคือกันอ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครของหลวงพี่แขกบ่เห็นให้มาเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเป็นแฟนคลับหลวงพี่แขกต้องกราบขอโทษขออภัยสงสัยเพิ่นติดภาระเนาะติดภารกิจหลวงพี่แขกไม่ได้ให้มามื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ของแม่มารวยเนาะของแม่มารวยก็ลงคลิปให้แล้วคู่กันกับเซียนนั่นกับเซียนหยังหือกับเซียนใหม่คือกันเซียนชนะเนาะเซียนชนะที่เพิ่นให้อัน10หางคือกันพ่อแม่พี่น้องของแม่มารวยให้มาวันนี้เตรียมตัวของเพิ่นเข้าตรงๆเข้าตัวเน้นตัวจอเด้อค่ะถึงจะหลายหางแต่เข้าไปที่89ตัวเน้นตัวจอเลือกเอาพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เพิ่นเน้นให้3หางแม่มารวยให้มาวันนี้รูด8กับ9 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ลาวพัฒนา2ตัว10หางก็จะมี0โอ้ย0พะนะ86 83 82 81 87 96 93 92 91 97 2ตัวเน้น3หางเน้นที่9รูดที่9เน้นไปที่96 92 97เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของแม่มารวยวันนี้เนาะเพราะว่าลงคลิปให้แล้วพ่อแม่พี่น้องอ่ะไปต่อเป็นของอปอยเป็ดดารานักบูมาแล้ว บูคักอยู่พ่อแม่พี่น้อง ให้8เม็ดเดียวเข้าเฉยเนาะมื้อนี้จับตามองเด้อ ของอปอยเป็ด จับตามองวันนี้ ของอปอยเป็ดให้8เม็ดเดียวเข้าไปที่ล่างนะคะ89เม็ดเดียว เสียวมากๆมื้อนี้เพิ่นให้9เม็ดเดียวอปอยเป็ดให้มารูด9เม็ดเดียว สองทุ่มครึ่ง คืนนี้ลาวพัฒนา2ตัว4หาง89 09 39 93 93พ่อแม่พี่น้อง89 09 93 97 3ตัว4หาง389 789 309 709แคปหน้าจอถ้าใครจะตามอปอยเป็ด2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่93 97 3ตัวเน้น2หาง389 789แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของอปอยเป็ดแล้วต่อไปเป็นของลุงทรงค่ะของลุงทรงต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนครับ หลังจากแตกทั้งบนทั้งล่างเนาะ ของลุงทรงมื้อนี้มือใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องไปใหม่เนาะค่ะเนาะ รุดกระจุยเหมือนกับของมาดามเลยลุงทรง เพิ่นกลับไปทำบุญเนาะเพิ่นส่งคลิปมาสาพ่อแม่พี่น้องเลยบ่ได้ส่งให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ ชมนำกันเนาะเพิ่นไปทำบุญเลี้ยงอาหารเด็กเรื่องเงิน ใจบุญสุนทาน เพิ่นส่งมาอยู่แล้วบ่ได้ส่งเข้าในกลุ่มให้เพราะว่าเพิ่นส่งมาในมือเพิ่นสิไปเลยนะ ก็เลยบ่ได้ให้ FC เบิ่งเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยลุงทรงที่หลังต้องเตือนแล้วก็ส่งมาก่อนเด้อลุงทรงเด้อคันอยากให้ FC เพิ่น เห็นแล้วก็เพื่อเพิ่นอยากทำบุญรวมเนาะ อ่ะลุงทรงให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้8กับ5 2ตัว6หาง08 87 48 05 57 54 3ตัว3หาง705 7 54 6 4 8เด้อค่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง2ตัวเน้น4หาง05 54แล้วก็87 48 3ตัวเน้นทั้ง3หาง แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ ลุงส่งเนาะค่ะเนาะต่อไปเป็นของคนสารคาม ของคนสารคามโมพานเด้อค่ะเนี่ย วันนี้วันใหม่ไปใหม่เนาะ คนสารคามให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 6 เม็ดเดียว 2 ตัว 10 หาง ปาดเน้นคักเน้นแน่แถวพ่อเอ้ย เอาหยังไปลงทุนเนาะบาทนี่กระเป๋าแฮงแบนแฟนกระทิงล่ะ แฟนก็ไปบ่สั่งแหละ หลายหาง ไปไหวบ่นี่พี่น้องอ้าจัดไปชอบไผชอบมั่นเลือกเอาเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะ เพิ่นให้มาเป็นแค่แนวทาง คนสารคามให้มารูด 6 เม็ดเดียวลาวพัฒนา 2 ตัว 10 หางก็จะมี 16 17 18 1 27 26 16 17 18 26 27 63 73 40 50 06 2 ตัวเน้น 6 หาง เน้นไปที่ 16 17 18 26 27 63 แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของคนสารคามเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนทุกท่านที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ